สุดยอดของความสุขในสวนสวรรค์ที่บรรดาผู้ศรัทธาจะได้รับ คือความเปี่ยมสุขด้วยการได้ยลโฉมพระพักตร์ของพระผู้อภิบาลผู้ทรงเกียรติและสูงส่งของพวกเขา และการที่พระองค์อัลลอฮ์พอพระทัยต่อพวกเขา ดังที่พระองค์ตรัสว่า ในวันนั้นหลายๆ ใบหน้าจะเบิกบาน จ้องมองไปยังพระเจ้าของพวกเขา ซูเราะห์อัลกิยามะห์ อายะห์ที่ 22 และ 23 และอัลลอฮ์ทรงตรัสอีกว่า อัลลอฮ์ได้ทรงสัญญาแก่บรรดาผู้ศรัทธาชายและหญิงด้วยกับบรรดาสวนสวรรค์ ซึ่งมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านอยู่ใต้สวนสวรรค์เหล่านั้น โดยที่พวกเขาจะอยู่ในนั้นตลอดกาล และบรรดาสถานที่พำนักอันดีซึ่งอยู่ในบรรดาสวนสวรรค์อันสถาพร และความปิติยินดีจากอัลลอฮ์ ความโปรดปรานของพระองค์นั้นใหญ่กว่า นั่นคือชัยชนะอันใหญ่หลวง ซูเราะห์อัตเตาบะห์ อายะห์ที่ 72 และการลงโทษที่รุนแรงที่สุดในนรกคือ การที่ชาวนรกถูกปิดกั้นจากการได้ยลพระพักตร์ของพระองค์ ดังที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ในซูเราะห์อัลมุฏอฟฟิฟีน อายะห์ที่ 15 และ 16 ความว่า มิใช่เช่นนั้น แท้จริงพวกเขาในวันนั้นจะถูกปิดกั้นจากพระเจ้าของพวกเขา และแท้จริงพวกเขาจะเข้าไปอยู่ในนรกที่มีเปลวไฟลุกโชน นรกเป็นสถานที่สำหรับการลงโทษที่อัลลอฮ์ได้จัดเตรียมไว้แก่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา ผู้กลับกลอก มุนาฟิก และบรรดาผู้ที่กระทำความผิดในโลกอาคิเราะห์ เราจะกล่าวถึงนรกอันเป็นสถานที่แห่งความหายนะ และการลงโทษในรูปแบบต่างๆ เพื่อมันจะช่วยให้เรามีความสะพรึงกลัว และได้หลีกหนีออกห่าง เพื่อที่จะได้รับชัยชนะด้วยกับสวนสวรรค์ชั้นบรมสุข และรอดพ้นจากไฟนรกอันทารุณ ด้วยกับการศรัทธาและการประกอบคุณงามความดี ออกห่างจากการตั้งภาคีและการฝ่าฝืนในรูปแบบต่างๆ เราขอวิงวอนต่ออัลลอฮ์ซึ่งสวนสวรรค์ และขอให้รอดพ้นจากไฟนรก